สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ตัดขาดหอบตัวกลับไทย บ้านอีสานสาวเจ้ยแซ่บอีสาน สำหรับสาวเจ้ยแซ่บอีสานเจ้าของเพจแซ่บอีสานบ้านบ้านบายเจ้ย ที่หลายคนนั้นรู้จักเป็นอย่างดี ปัจจุบันนั้นมียอดผู้ติดตามมากถึง 3 ล้านกว่าคน ซึ่งสโลแกนที่สาวเจ้ยใช้ทักทายแฟนๆที่คุ้นหูกันอย่างดีนั้นก็คือประโยคที่ว่า สวัสดีครับพี่น้อง ทักทายจากสาวเจ้ย สาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอหนองพอก เขตเทศบาล ซึ่งสาวเจ้ยนั้นเธอถือว่าเป็นอีกสาวคนหนึ่งที่มีแฟนต่างชาติ หลังจากที่คบหาดูใจกันมา สาวเจ้ยก็ตามสามีไปอยู่ที่เมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย ซึ่งพอไปอยู่ที่ต่างประเทศ อาหารเมืองนอกก็ไม่ค่อยจะถูกปากเธอสักเท่าไหร่ จึงประยุกต์ทำอาหารไทยโดยใช้วัตถุดิบบางส่วนจากที่นั่น ซึ่งอาหารแต่ละอย่างของสาวเจ้ยนั้น ก็คือง่ายๆ สามารถทำได้ และอยากจะทำตามก็ทำได้ ซึ่งทำเอาสาวเจ้ยนั้นโด่งดังมากเลยทีเดียวก็คือประโยคที่เธอนั้นขอให้สามีช่วยหยิบกระดาษทิชชู่ โดยบอกว่า Darling, can you please pass me the paper tissue, please? ซึ่งต่อมาก็มีคนจำนวนมากทำตามต่อๆกัน ซึ่งสาวเจ้ยนั้นที่ผ่านมาได้ใช้ชีวิตอยู่ที่เมลเบิร์นอย่างมีความสุข เธอนั้นไม่ว่าจะเป็นการโชว์การกินอาหารอะไร ก็มียอดไลค์และกดแชร์เป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังทำกิจกรรมอื่นๆอีกด้วย ทั้งขายอาหารเสริม ขนมจีนแห้ง น้ำปลาร้า และ ล่าสุดนั้นสาวเจ้ยเพิ่งออกรายการของวูดดี้ในช่วงของโควิด -19 กักตัวอยู่ที่ออสเตรเลีย แฟนฝรั่งก็ไม่ได้มาเจอนานเป็นเดือน ความรักก็ยังแฮปปี้สไตล์อินดี้ แต่ทว่าล่าสุดนั้นสาวเจ้ยได้มีการโพสต์ Facebook เจ้ยโสดแล้วนะคะ เลิกกับแฟนแล้ว เจ้ยบอกเลิกเองค่ะ ไม่กลับไปเมลเบิร์นแล้วนะคะ ชีวิตมีความสุขในแบบที่เจ้ยเลือกเองจ้า จึงเรียนมาเพื่อทราบค่ะ love love ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งล่าสุดนั้นก็ได้มีหนุ่มฮอตอย่างอีทชำนาญอีสานพาสวบ เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า สู้ๆเอื้อย ชีวิตต้องดำเนินต่อไป สุขไว้ก่อน ทุกข์ดึกทิม แต่ว่ากินข้าวแซบนั่นแหละความสุขที่แท้จริง ฮ่าฮ่าและด้วยความที่สาวเจ้ยนั้นเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์เอามากๆ ซึ่งล่าสุดนั้นเธอก็ได้พบรักใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยประมาณปลายปีที่ผ่านมาสาวเจ้ยได้มีการโพสต์ข้อความ ประกาศว่าตนเองนั้นมีสามีใหม่แล้ว โดยระบุว่าตอนนี้เจ้ยมีสามีใหม่ค่ะ บางคลิปอาจจะมาจากมุมของบ้านสามีใหม่ บางคลิปอาจจะมาจากมุมของบ้านน้า และทั้งนี้สามีใหม่ในวันนี้ถ้าไม่ดีก็จะกลายเป็นสามีเก่าทันทีค่ะ จึงเรียนมาเพื่อทราบ love love ซึ่งแฟนคลับนั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆไม่ผิดหวังที่รักสามีใหม่ในวันนี้ เพราะว่าถ้าไม่ดีก็จะกลายเป็นสามีเก่าทันที ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ